ฉันทำได้แล้วเว้ย ประเทศบาฮามาส สวัสดีนะคะ วันนี้นกกี้จะออกเดินทางจากรัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ไปประเทศบาฮามาสนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา6โมงเช้านกกี้ก็จะต้องรีบออกแล้ว จริงๆตั้งใจจะออกตั้งแต่ตี 5นะ แต่ว่ามันมืดมาก ก็เลยรอให้มันมีแสงสว่างนิดนึงแล้วค่อยออกเพื่อความปลอดภัยนะคะ มาดูเรือกันนะคะ ในนี้ก็จะเป็นพวกของเย็นนะคะนกกี้ก็ใช้น้ำแข็งก้อนใหญ่ๆไว้ข้างล่างสุด แล้วก็เอาเป็นน้ำแข็งอันนี้มาไว้บน top นะคะ น้ำแข็งแบบก้อนๆเล็กๆมาไว้บน top แล้วก็อัดของที่ต้องแช่เย็นไว้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นที่พักนะคะ
จากฟลอริดาคีไปเกาะบิมินีประเทศบาฮามาสเนี่ยจริงๆด้วยระยะทางก็แค่ประมาณ 90 ไมล์เท่านั้นเองนะคะ แต่ด้วยเราขับเรือมันก็จะวิ่งได้ไม่เร็วเท่ารถนะคะ แล้วนกกี้เป็นเรือแบบเรือหาปลาวิ่งได้แค่ 27 ไมล์ต่อชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ
ตอนนี้นกกี้เข้าสู่เขตของเกาะไบมินีประเทศบาฮามาสแล้ว อย่างแรกที่ต้องทำก็คือไปเช็คอินก่อน คือเราต้องไปจอดตรงท่าเรือ แล้วก็เข้าไปในส่วนของ Immigration แล้วก็ Custom ค่ะ อันนี้สำคัญมากนะ เรือหนึ่งลำเนี่ย มีกี่คนก็แล้วแต่ แต่ต้องเฉพาะกัปตันคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่จะรวบรวมพาสปอร์ตขึ้นไปบนฝั่ง แล้วก็ไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจค่ะ แต่เรือลำนี้มีนกกี้คนเดียวก็นกกี้ต้องจอดแล้วก็ขึ้นไปค่ะ ในส่วนของเรือลำอื่นที่มากันหลายคนเนี่ย ยังไงเนี่ย ห้ามเด็ดขาดที่จะเข้าไปที่ immigration พร้อมกันทุกคนนะคะ ต้องเป็นกัปตันเท่านั้นถึงจะเอารวบรวมพาสปอร์ตขึ้นไปเน้นย้ำนะคะ แล้วก็step ถัดไปก็คือเขาอาจจะลงมาตรวจบนเรือก็ได้ แล้วก็มาดูว่าเรามีของที่ต้องห้ามเข้ามาในประเทศเขาหรือเปล่านะคะ ก็ยังไม่เคยโดนตรวจ แต่ว่ามาหนเนี้ยมาคนเดียว เรือลำเนี้ยคนเดียว ก็ไม่รู้ว่าจะโดนตรวจว่า แต่จริง ๆ มากันทั้งหมดเรือเนี่ยทั้งหมด4ลำนะคะ หมายถึงว่ามีพวกกลุ่มเพื่อนๆมากัน เดี๋ยวนกกี้ไปเช็คอินก่อนค่ะ ตอนนี้เตรียมเรือเสร็จแล้วนกกี้ก็ดูก่อนว่าไอ้ตรงท่าเรือจะมีที่จอดเรือให้เราหรือเปล่า เรารอจังหวะนะคะ นี่นกกี้ก็ จอดแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ตอนที่นกกี้จอดเนี่ย ด้วยความที่แบบว่าเราไม่ใช่เซียนนะนกกี้ก็ชนอันนี้เลย แล้วก็มีคนแถวเนี้ย <laughs> เขาก็เลยมาช่วยแบบดึงเรือจอดให้นะคะ ตอนนี้จอดเรือเสร็จเรียบร้อยนะคะนกกี้ก็เตรียมซองtax registration อะของเรือทะเบียนเรือ พาสปอร์ตแล้วก็เอกสารประกันของเรือทุกอย่าง เรียบร้อยแล้วนกกี้ขึ้นฝั่งไป immigration ก่อนนะจ๊ะ นี่ นี่เดินเข้าไปนี่นะคะ โอเค กำลัง เดินไปที่ immigration แล้วก็ custom นะคะ
พอไปถึงข้างหน้าแล้วก็จะไม่สามารถถ่ายรูปได้แล้วนะคะ นี่คือ Immigration แล้ว Custom นะคะ ถ่ายให้ได้แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว เดินไปที่เรือแล้วนะคะ
ใช้เวลาเกือบ ชั่วโมงเลยอะประมาณ 40 นาทีได้ ขึ้นเรือแล้วนะจ๊ะ ก็มาเติมน้ำมันเลย เพราะว่าเราขับมาจากที่อเมริกาใช่ไหมเรามาถึงที่เราก็ใช้น้ำมันไปค่อนข้างเยอะ มาถึงปุ๊บเติมน้ำมันเลย เด็กปั๊มค่ะ เด็กปั๊ม เสร็จแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า เราเติมไปเท่าไหร่ เมื่อกี้ถังแรก 26 แกลลอนนิดๆใช่ไหม นี่เดี๋ยวเติมต่อถังที่ 2 ว่ามันจะกี่แกลลอนนะจ๊ะ สองถัง เติมไปทั้งหมด 50 แกลลอนค่ะ ที่ก่อนที่จะออกเรือน้องกี้ก็เติมมาเต็มพิกัดเลย พอมาถึงปุ๊บ ผ่าน immigration เสร็จอะไรเรียบร้อยมาเติมต่อมันอยู่ที่ 50 แกลลอน โอเค เราจะได้รู้ว่า เราจะต้องมีน้ำมันประมาณเท่าไหร่นะคะ ถึงจะกลับบ้านได้โดยประมาณนะ แล้วก็ แถวเนี้ย เคยมาแล้วน้ำมันหมดนะคะ หมดเลยก็มี นกกี้มีน้ำมันสำรองเป็น ถังสีแดงเอาไว้2ถังด้วย เพื่อที่จะเอาไว้ใส่เครื่องปั่นไฟค่ะ นี่ก็ไปหาที่พักกันต่อเลย
I will follow you, follow you wherever you may go.